รถแน่น รถยาวโน่นไปถึงบางแสนเลย เก่านะ ลูกค้าเก่าก็มาซื้อเพิ่มอีกค่ะลดให้ลูกค้าเลยปกติลดสี่หมื่นวันนี้ลูกค้าเอาไปห้าหมื่นปกติเราลดให้สี่หมื่นแต่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาถึงนี่ให้ห้าหมื่นไปเลย ก็พูดไปตรงไปตรงมา
ครับ
ไม่มีเหลี่ยมแน่นอนนะคะพันยี่สิบ่สามวิ่งน้อยๆไม่น้อยๆ
ครับผมนี เออ
แล้วก็เป็นเครื่องหนึ่งพันเทอร์โบ
อันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ผ่อนเท่าผ่อนน้อยกว่าป้ายแดงแต่ว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะลูกค้านะอ่าหน้าจอกล้องหลังนะครับบอกเลยว่าประมาณนะครับจอขนาด
อ่า สี่สาม สี่สามใสไหม
สิบ นิ้วนะลูกค้าเนาะแล้วก็พวกคอนโซลด้านหน้านะครับไม่ไม่ขวางหัวเข่านะครับไม่ขวางการันตีอะไรทุกอย่างนะครับที่เก็บสัมภาระนะครับ
อ่า คันนี้ก็
เป็นแอร์นะครับเป็นแอร์ปรับแนวทางยาวนะแล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับถุงลมนะแล้วก็อ่ามีอ่า
สวยสวย
multifunction ที่พวงมาลัยครับการออกเสียงสั่งเสียงนะครับเนาะกดที่เจ้าพวงมาลัยได้นี้ได้เลยนะแล้วก็จอนี้ขนาด สิบ นิ้วนะลูกค้ากว้างมากกล้องนี่เห็นชัดมากเลยลูกค้าเนาะเกียร์ก็ไม่ได้สูงมากไปนะนี่นะนะครับใหม่กิ๊บเลยนะลูกค้านะอย่างหล่อเลยลูกค้านะไม่ต้องโหลดนะแค่ใส่แม็กก็พอแล้วเนาะหล่อมากเลยนะคันนี้นะครับเป็น Honda City เครื่องพันเดียวนะลูกค้าแต่เป็นพันเทอร์โบ ระบบเบรก เอ บี เอส นี่บอกเลยไม่ต้องพูดถึงนะครับระบบของ Honda เขาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะนะครับน้ำยาหม้อน้ำน้ำยาแอร์น้ำยาเบรกนะครับปี สองพันยี่สิบสาม ยังอยู่ใสกิ๊กเลยนะ
เอาอย่างนี้อยากได้สเปคไหนอยากได้รถเอ่อขนาดเล็กขนาดผ่อนเบาผ่อน สี่พัน ห้าพัน ผ่อน หกพัน เจ็ดพัน มีให้เลือกมีให้เลือกตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าตอนนี้มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ออกได้นะครับ แล้วก็รายได้สองเท่า cover ค่างวดก็ออกได้
อืม